ความคืบหน้าในการจัดการเลือกตั้งนะครับกกต.ก็นัดหารือกับตัวแทนระดับสูงฝ่ายรัฐบาลในวันนี้ครับเพื่อหาแนวทางรับมือปัญหาการเลือกตั้งและจะมีการนัดพูดคุยกับตัวแทนของกปปส.ในวันพรุ่งนี้ขณะที่บรรยากาศการรับสมัครเลือกตั้งสส.แบบแบ่งเขตในพื้นที่กรุงเทพมหานครวันที่ 2 ก็ยังคงมีผู้สมัครทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามรายละเอียดกับคุณอภิวัฒน์บุราครรายงานสดผ่านทางโทรศัพท์จากศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติถนนแจ้งวัฒนะนะครับคุณอภิวัฒน์สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณนันทวัฒน์ครับ
ครับบรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างครับ
สำหรับบรรยากาศการรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครที่ศูนย์เชื่อมต่อรถโดยสารประจำทางศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะซึ่งในวันนี้ก็เป็นวันที่2ของการรับสมัครนะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับมีผู้เดินทางมาสมัครจาก3พรรคการเมืองได้แก่พรรคทวงคืนผืนป่าประเทศไทยสมัครในเขตเลือกตั้งที่15เขตบางกะปิ พรรคภราดรภาพสมัครในเขตเลือกตั้งที่5เขตดุสิตราชเทวีและพรรคชาติพัฒนาสมัครในเขตเลือกตั้งที่30เขตบางแค ขณะที่ทางด้านของนายภุชงค์ นุตราวงศ์นะครับเลขาธิการกรรมการการเลือกตั้งก็ได้เปิดเผยถึงการรับสมัครสสแบบแบ่งเขตทั่วประเทศในวันนี้โดยทางด้านของศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งก็ได้รายงานการ ได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่หน่วยเลือกตั้งจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับว่าไม่สามารถเปิดรับสมัครได้ เนื่องจากมีมวลชนไปปิดล้อมซึ่งประธานกกต.ประจำจังหวัดจะประเมินสถานการณ์ว่าหากมีความรุนแรงก็สามารถยุติการรับสมัครได้ ขณะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมีมวลชนเดินทางมากดดันสถานที่รับสมัครเลือกตั้งและสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดโดยยื่นข้อเสนอให้กกต.ประจำจังหวัดทั้งคณะลาออกซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการหารือรวมถึงพยายามหาสถานที่รับสมัครเลือกตั้งใหม่โดยที่กกต.มีคำสั่งให้เน้นความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ผู้สมัครและก็ประชาชนซึ่งหากเกิดความรุนแรงก็ขอให้กกต.เขตผู้อำนวยการเขตใช้ดุลพินิจยุติการรับสมัครได้ทันทีเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการเผชิญหน้าและการปะทะ ส่วนในพื้นที่8จังหวัดได้แก่สุราษฎร์ธานีสงขลาชุมพรนครศรีธรรมราชกระบี่พัทลุงตรังและภูเก็ตสถานการณ์ก็ยังคงน่าเป็นห่วงนะครับโดยทางกกต.ก็พยายามอย่างเต็มที่ในการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายซึ่งหากไม่ปฏิบัติก็จะถูกกล่าวหาตามมาตรา 157 ซึ่งก็จะต้องเดินหน้าเปิดรับสมัครให้เสร็จสิ้นตามกำหนดเดิมคือในวันที่ 1 มกราคม 2557 แล้วก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกครั้ง ส่วนกรณีที่กกต.เขตลาออกนั้นนะครับตามระเบียบแล้วก็ต้องให้กกต.จังหวัดปฏิบัติหน้าที่แทนครับ ขณะเดียวกันทางด้านของนายสมชายศรีสุทธิยากรคณะกรรมการการเลือกตั้งด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าการเป็นตัวกลางในการประสานเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ความขัดแย้ง โดยระบุว่านะครับว่าในวันนี้จะมีการนัดหารือกับฝ่ายรัฐบาลซึ่งเป็นตัวแทนระดับสูงแต่ก็ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ครับ ส่วนแนวทางการพูดคุยนะครับจะใช้สถานการณ์เป็นตัวตั้งว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหากจัดการเลือกตั้งต่อไปและจะหาทางป้องกันอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดเหตุความรุนแรงเหมือนที่ผ่านมาซึ่งก็จะต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันว่าแต่ละฝ่ายจะต้องการอะไรหากไม่สามารถเลื่อนการเลือกตั้งได้จะต้องทำอย่างไรและหากทำไปแล้วเกิดผลเสียต่อประเทศชาติจะสามารถเลื่อนการเลือกตั้งได้หรือไม่ โดยทางด้านของกกต.นะครับก็จะใช้การคาดการณ์ถึงผลต่างๆที่จะเกิดขึ้นรวมไปถึงผลเสียหายเป็นหลักในการพูดคุยและก็จะคำนึงถึงประเทศชาติมากที่สุดแต่อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของกปปส.เองก็จะได้มีการประสานไว้แล้วครับแต่ก็ยังไม่ได้นัดหมายเวลาซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ครับคุณนันทวัฒน์ครับ
ครับและนี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับในการเปิดรับสมัครสสในพื้นที่กรุงเทพมหานครวันที่ 2 วันนี้ขอบพระคุณนะครับคุณอภิวัฒน์ครับ สวัสดีครับ